คืนนี้มีเรื่องเล่า
ประสบการณ์ขนหัวลุกที่ตรอกโรงไม้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบสามสิบปีมาแล้ว สมัยที่จังหวัดนนทบุรียังไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้ ผมมักจะไปหาเพื่อนชื่อสิงห์ที่อยู่ในตรอกโรงไม้ตรงถนนติวานนท์ช่วงใกล้ตัวจังหวัด สมัยนั้นยังไม่มีถนนเลี่ยงเมืองและยังเป็นเรือกสวนอยู่เยอะ ตรอกโรงไม้ที่ว่ามีโรงเลื่อยไม้อยู่สุดซอย สิงห์ทำงานที่นั่นในวันที่ไม่มีเรียนและพักอาศัยในโรงไม้ด้วย ผมกับสิงห์เรียนรามแต่คนละคณะ ผมเจอเขาหลายๆคาบวิชามาตั้งแต่ปีหนึ่ง เมื่อคุยกันก็ถูกคอ แถมยังชอบวิ่งออกกำลังกายพอๆกัน บางวันที่เขาไม่ได้ไปเรียน แต่ผมมีเรียนตรอกโรงไม้ซึ่งเป็นทางผ่านกลับบ้าน ผมจึงมักจะแวะไปนั่งคุยกับเขา บางวันก็นัดกันวิ่งออกกำลังกายย่านนั้น วันนั้นผมนั่งรถเมล์ผ่าน รถขับเลยป้ายหน้าตรอกโรงไม้ไปสองป้ายแล้ว แต่ผมนึกเกิดอยากลงไปหาสิงห์ ปกติวันไหนที่เขาไม่ได้ไปเรียน นั่นหมายถึงเขาต้องทำงานที่โรงไม้ ตอนนั้นก็ใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว น่าจะเป็นเวลาเลิกงาน ผมจึงลงรถเมล์และเดินย้อนกลับไปทางตรอกโรงไม้ สิงห์ไม่อยู่ ลุงคนหนึ่งบอกต่อว่า สิงห์ออกไปไหนไม่ได้บอกใครไว้ แต่ทุกๆครั้งที่ออกไปมักกลับก่อนค่ำ ลุงแกอธิบายผมไว้อย่างนั้น ผมตัดสินใจนั่งรอในตรอกโรงไม้จนมืดค่ำ และคนในโรงไม้กลับไปกันหมดแล้ว เว้นแต่ลุงยามที่นั่งเฝ้าประตู ผมเลยฝากลุงยามให้ช่วยบอกสิงห์ว่าผมมาหา จากนั้นก็ขอตัวกลับ ตรอกโรงไม้นั้นลึกและเปลี่ยว เป็นถนนดินลูกรัง สองข้างทางเป็นป่าหญ้าและแทบไม่มีบ้านคน บางช่วงก็เป็นรั้วลวดหนามยาวไปตลอดนับร้อยเมตร บางช่วงก็เป็นป่ากล้วยสลับกันไปเช่นนี้ แม้ซอยจะลึกร่วมสองกิโลเมตร แต่ในเมื่อแทบไม่มีคนอยู่อาศัย นานๆทีจึงจะเห็นรถเข้าออกสักคัน เมฆหนาฟ้าเริ่มคำราม ลมแรงพัดฝุ่นผงปลิวเข้าตาผมหลายหน ผมแหงนหน้ามองฟ้าที่มืดสลัว พลางนึกว่าอีกไม่นานฝนคงตก จึงรีบสาวเท้าให้เร็ว เพราะมองไปทางใดก็หาที่หลบฝนไม่เจอ แต่จนแล้วจนรอดฝนก็เทโครมลงมาจนได้ ต้องอาศัยใบกล้วยข้างทางยกบังไม่ให้หัวเปียก ทว่าฝนที่ลงหนักๆ เหมือนฝนไล่ช้าง สี่ถึงห้า นาทีแล้วก็หยุด ถึงกระนั้นก็เพียงพอให้ถนนที่เป็นลูกรังเฉอะแฉะและเสื้อผ้าหน้าผมเปียกไปหมด ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าถึงกลางซอยหรือยัง แต่น่าแปลกที่ยิ่งเดินเหมือนทางยิ่งยาวยืดออกไป ผมเดินจนคนออกกำลังกายอย่างผมทุกวันเริ่มรู้สึกเมื่อย วินาทีนั้นคิดว่าหรือจะหลงทาง แต่ผมก็หัวเราะขำตัวเอง ตรอกที่เป็นทางตรงจากหน้าปากทางจนถึงโรงไม้นี่นะนะจะหลง แต่ยิ่งสาวเท้าเหมือนตรอกมันยาวยืดออกไปจริงๆ ยิ่งเดินยิ่งมืด ยิ่งเดินยิ่งไกล ตั้งแต่ฝนยังไม่ตกจนฝนหยุดตกไปสักพัก ผมยังไม่เห็นรถเข้าออกเลยสักคัน แม้แต่จักรยานก็ไม่มีเลย สมัยนั้นผมยังไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ และไม่ได้สวมหรือพกนาฬิกา เมื่อต้องการทราบเวลาก็อาศัยคนข้างๆหรือคนสวนทางถามเวลาเอา ผมจึงไม่ทราบว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ ความอ่อนล้าที่มากขึ้น ความหิวที่ตามมา ผมจึงตรงเข้าป่ากล้วยเพื่อมองหาผลสุกๆสักลูก แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ ได้แต่นั่งหมดแรงอยู่แถวนั้น และป่ากล้วยนี่เองที่ทำให้ผมในเวลานั้นเข้าใจไปว่าไม่หลงทางแน่ๆ เพราะตรอกโรงไม้ที่เต็มไปด้วยป่ากล้วยและรั้วลวดหนาม ทำให้ผมมั่นใจว่าตัวเองยังเดินอยู่ในตรอกโรงไม้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าด้วยความมืดทำให้ตนได้เดินลึกเข้าไปอีกทางตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ฉับพลัน จมูกผมได้กลิ่นเหม็นเน่าของซากสิ่งมีชีวิตที่แรงมาก นาทีนั้นผมคิดถึงหมาเน่า ตะกรวดเน่า ไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนอกจากนี้ อากาศเริ่มเย็นลงจนหนาวสั่น ผมเดินตามกลิ่นเข้าไปแต่ไม่พบอะไร บรรยากาศที่ทั้งมืดและเงียบ สองสิ่งนี้เป็นเหตุผลให้ผมล่าถอยออกไปปักหลักที่ริมถนน เวลาผ่านไปพักใหญ่ ผมได้ยินเสียงรถยนต์ดังมาแต่ไกล ผมรีบลุกเตรียมตัวโบกขอติดรถไปด้วย แต่รถที่ผ่านมาไม่ยอมหยุดเลย เหมือนมองไม่เห็นผมเสียด้วยซ้ำ รวมไปถึงรถอีกสามคันและมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่แล่นสวนเข้าไปทางด้านในก็ไม่หยุด ขณะที่ผมกำลังนึกท้ออยู่นั้น ก็เห็นสิงห์เดินตรงออกมาจากกลุ่มดงกล้วยด้านใน ผมรีบโบกมือเรียก สิงห์ ไอ้สิงห์ กูโว้ย กูเองโว้ย ผมโบกมือหย่อยๆอยู่หลายหน จากที่ทำท่าไม่เห็นก็มองเห็นผม สิงห์มาใกล้จะถึงแล้ว แต่ผมสังเกตเห็นว่ามีคนเดินตามหลังมาด้วย เมื่อมาถึงตรงหน้า ผมสังเกตว่าสิงห์หน้าซีดมาก เขามีทีท่าหวาดกลัว ปากสั่น ทำท่าจะพูดแต่ไม่พูด เมื่อมองไปทางคนเดินมาด้วย คนคนนั้นซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็จ้องมองผมราวจะกินเลือดกินเนื้อ สิงห์พูดเสียงเบา มันเป็นผี มันบอกจะฆ่ามึงด้วย ผมตกใจ สิงห์ทำท่าจะวิ่ง แต่ร่างที่ยืนอยู่ด้านหลังก็ดึงตัวสิงห์ไว้ ผมพยายามช่วยจึงเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกัน จนในที่สุดผมก็ตกใจตื่น มีคนมาพบผมสลบอยู่ในป่ากล้วย ซึ่งเป็นคนละแห่งกับในตรอกโรงไม้ ผมเดินหลงทาง คาดว่าน่าจะเกิดจากตอนฝนตกหนักแล้วหลบเข้าไปในป่ากล้วย พอฝนหยุดก็เดินต่อแต่ไปผิดทาง เดินจนไปโผล่อีกซอยหนึ่งที่อยู่ถัดไป แต่ที่ผมทราบต่อจากนั้นนะสิทำเอาผมช็อก สิงห์ถูกฆ่าตายในป่ากล้วยที่ผมสลบไปนั่นเอง ใครฆ่าและด้วยเหตุอะไรผมยังไม่รู้เลยตราบจนทุกวันนี้ ตรอกโรงไม้ก็ไม่มีแล้ว ที่ผืนโตบริเวณนั้นกลายเป็นห้างช้อปปิ้งมอลล์ขนาดใหญ่ ไม่เหลือเค้าเก่าอีกเลย แต่ความทรงจำเกี่ยวกับตรอกโรงไม้ สิงห์ และเรื่องราวทั้งหมดในค่ำคืนนั้น ผมยังจำไม่เคยลืม